เอามา ใส่ไปละ
ไหน
อืม อืม เอาสลักมาใส่เร็ว หัน หันตัวนี้ออกไป หันตัวที่มันมีอืม
ใส่ทางนี้ใช่ไหม
เออใส่ไป ใส่ไป อืมใส่เข้าไปพอยังอ่ะเอาใส่ตัวนี้ต่อ ไหนแคบ เรื่อง อืม อืมใส่ไป สลักเอาโต๊ะข้างนั้นบ่เออเอาใส่มา เอาบ่ ขันเขาดีๆอ่าเขายัง
ใส่มันเลย
อืม
ค่ะ
ชุดกระเดื่องวาล์วครับ นะครับประกอบแล้วก็ ครับ นะเช็คตรวจสอบ การสึกหรอนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่จะเปลี่ยนนะครับชุดกระเดื่องวาล์วทั้งชุดนะครับก็สามารถสั่งได้นะครับเพื่อนๆนะ